ครับครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางบ้านทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิวพารวยนะครับวันนี้แอดมินมาแสดงความดีใจกับคุณพ่อไสวเขาตะแบกนะครับงวดก่อนก็คือถูก63ตรงๆเลยนะครับก็คือเป็นคลิปแรกที่แอดมินมาตามนะครับวันนี้ก็จะมาแสดงความดีใจแล้วก็ตามแนวทางให้กับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อไสวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ผม
ะ
บทางช่องนิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวย กับ FC ทุกท่านเป็นยังไงน้อมาโชคหมานกันบ่
ครับ <laughs> โทรหากัน FC โทรหาเยี่ยมไหมพ่อ
ก็โทรหาหลายสายอยู่
ครับหลังเลยออก FC โทรหาเกียวเลยวะพ่อ ครับ
พอได้ค่าขนมให้หลานพอได้ซื้อแนว
คือ
อาหารการกินไปวัดมันน่ะดีแล้วล่ะว่าท่านดอก
อืมครับครับผมก็สูตรล่างสูตรล่างเลยเดินดีเลยเนาะพ่อเนาะสูตรล่าง ครับ
เดินดีอยู่สูตรล่าง
ครับครับผม
สูตรล่างมันมาถึงบนพร้อมคนละ
ครับ
งวดนี้ก็มาถึงบนนำ
ครับมาแสดงความดีใจกับคุณพ่อเนาะ63ตรงๆเลยเด้อพ่อ
ก็63ตรงๆตัวนี้เน้นล่าง
ตัวเน้นด้วยเนาะพ่อเนาะ63 อืมตัวเน้น พ่อให้มาสี่คู่ ให้ตัวเน้น63กับ65มันออก63ให้ล่างออกบนใช่ไหมพ่อ FC เขาได้กันเขาได้คูณไว้ไหมล่ะพ่อ
คูณผู้ใดคูณก็คูณอันละได้ ผู้ใด
อืม
ลังเห็นผู้หนึ่งโทรมาว่าโอ้ยหนูก็เอาตารางคือพ่อว่ามันว่า
ครับแต่ว่าในช่องในแอดมินพูดแล้วพูดอีกนะพ่อเนาะ
โอ้ยก็บ่ได้แล้วคัน
ล่างให้กันบนไว้ด้วยกันบนไว้ด้วยนะครับ
แต่ว่าเป็นตัวเน้นอยู่นะคะ เป็น
เป็นตัวเน้นอยู่
63กับ65
63 65
กันบนล่างแค่ตัวเน้นก็ได้อยู่นะคะนี่ตัว
ครับ
63
ครับครับผมก็คือสูตรคุณพ่อนี่ตั้งแต่งวดก่อนแล้วให้ล่างมันออกบนใช่ไหมพ่อสูตรนี้
แม่น งวดนี้ยังได้ยังมาออกขึ้นบนอีกคือกันยังว่า
ครับ
แต่ว่าสูตรบนมันก็มีมันเลขซ้อนกันพอก็เลยบ่เอา
ค่ะ
63นะ
ก็คือว่า63มันมีทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นมีทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เขาก็เลยเอาแต่68 62เป็นเลขบน
ครับครับผม
เพราะว่าเลข63นะมันชนกันก็เลยเอาไว้ล่างซะว่าซั่นดอก
ครับครับงวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วพ่อที่เลขล่างไปออกเลขบน
งวดที่2หรืองวดที่3นี่ละ
อืมครับครับผม
ตั้งแต่ปีใหม่มานี่
ครับ ตั้งแต่ปีใหม่มา
ปีใหม่มา
ตั้งแต่ปีใหม่มาให้ล่างไปออกบนประมาณ3งวดแล้วใช่ไหมพ่อ
2-3 งวด บ่ ท่านนิวก็บ่ได้มาเอาแม่นบ่ก็ของดเนาะว่างวดก่อน ต้นปีเลขกันบ่เข้าเนาะ
ครับ
ขอพัก
ครับครับผมแต่ว่าก็ยังถือว่าถูกตรงๆอยู่นะครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยที่ให้มา63เนี่ยมันเป็นตัวเน้นด้วยนะพ่อเนาะ ครับแล้วก็ในเลข8ตัวนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมพ่อ
ทั้งบนทั้งล่างแล้วมาทั้งบนทั้งล่าง หลายงวดน่ะเด้แต่ว่าล่างนี่บ่ผิดจักงวดปี68นี่ผิดเทีเดียวก็ยังว่า
ครับ
มันสิมาสองตัวนี่
อืม
ทุกงวด
ก็คือว่าปี68มี24งวดถูก23งวดเนาะพ่อเนาะ ของสูตรล่าง
แล้วก็ปี69นี่กำลังนี่เดินมาได้3งวดนะแม่นบ่3งวด
อืมครับครับผม
มันก็เข้าตลอดคือกัน
ครับ ก็คือว่าตั้งแต่ปี69ต้นปีมานี่ยังไม่หลุดเลยสูตรล่างเนาะพ่อเนาะ
บ่หลุดดอก
ครับครับผมโอเคอยู่สูตรนี้ใช้ได้เผื่อมี FC สนใจอยากจะเรียนสูตรกับคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ให้เนาะ
เดี๋ยวแอดมินลงเบอร์ไว้ให้เผื่อช่วยค่าสมุดค่าปากกาคุณพ่อให้คุณพ่อเอาไว้คำนวณเลขเนาะพ่อเนาะ
ก็เท่านั้นแล้ว
หรือว่า ใครมีโชคมีลาภอยากจะร่วม
ปากกานี่เปลืองแท้แน่นอนนะปากกานี่ลางมือเขียนสองมือเบิดดำหนึ่งเนาะ
ค่าสมุดปากกา ค่ะ
อืมครับ
ทวนแล้วทวนอีกอย่างนะ
ครับครับผมบางทีคุณพ่อก็
ซื้อมาไว้เป็นปุกคนเดียว
ครับ
ก็คือใครมีโชคมีลาภเนาะอยากจะร่วมบุญกับคุณพ่อเดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ให้นะคะท่านผู้ชม
ถ้าปากกา ครับ คุณพ่ออยากมีลูกศิษย์มาเรียนด้วยกี่คนแล้วพ่อตอนนี้
เพิ่นโทรมามีอยู่สองคนบ่
อืมครับต้องเดินทางมาหาพ่อไหมหรือว่าออนไลน์ก็ได้พ่อ
โทรคุยกันทางโทรศัพท์นี่ละทางไลน์ก็ได้ทางโทรศัพท์
ยังไม่เห็นค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้
ว่าแต่ฮู้วิธี ตั้งแล้วก็มาร์กตัวที่ตัวเราเอาไปบวกนะ
ครับ
คือ10ครั้งที่1ครั้งที่2หน่วยครั้งที่3ที่4จังซี่นะมันต้องฮู้วันเถาะ
ครับ
มันจังสิเฮ็ดถูก
ครับครับผม
ค่ะ
สำหรับเลขรัฐบาลไทยเนาะแล้วรัฐบาลไทยกับต่างประเทศนี่เหมือนกันไหมพ่อคำนวณเหมือนกันไหมครับ
บ่เลขรัฐบาลไทยนี่มันลังสูตรมันคำนวณยาวเพราะว่าเราสิตั้งรางวัลที่1ฮอดเลขท้ายเลข หน้าเลขหลังแม่นเบิด
ครับ
แต่ว่าเลขลาวนี่เราตั้งแค่6ตัวเนาะ มันก็บ่หลาย
ครับครับผม อืมทีนี้ก็เลยตั้งใจว่าวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับคุณพ่อแล้วก็เดี๋ยวขอเลขข้ามโขงพูดเลยเพราะว่า FC ขอกันเยอะเลยใช่ไหมพ่อ
ทุนก็โทรมาขอเยอะอยู่
อืมแม่นแม่นไหมพ่อเลขต่างประเทศ เลขลาว
มันเช็คเบิ่งมันมา10กว่างวดแล้ว
โอ
งว้ดว่างหันก็เข้าได้วางนิ้วที่มานั่น
6668แม่นบ่ค่ะพ่อ
66 กับ68
อ๋อทั้ง66ทั้ง68เลย
แม่น
อ่าสูตรนี้
ในสูตรมันก็มีอยู่
ครับ
นี่งวดว่างหันงวดก่อนเนี่ยที่นิ้วมาเนี่ย
โอ
หลัก10ห้ลักหน่วย
โอ้หก
มันก็เป็น66แล้วก็
ครับ
68มันก็เข้า
มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่างวดนี้ ก็จับให้4คู่งวดนี้เห็นไหม
ครับผม มีหลายคู่ไหมพ่อแต่ละงวดของข้ามโขง
งวดก่อนนี่4คู่ว่ะแต่ว่างวดนี้6คู่
โอ้ยหกคู่ก็ไม่ถือว่าเยอะหรอกพ่อ
เพราะว่ามันก็บ่ได้กลับดอกเพราะมันเป็น10หน่วยเนาะเฮาเอาหลัก10กับหลักหน่วยใส่กันเบิ่งแล้ว สถิติที่มันออกมาเนี่ย มันสิบ่ค่อยกลับดอกมีแต่ตรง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 เลย
อ๋อครับครับผมออกตรงๆเลยนะพ่อเนาะยกตัวอย่าง63เลขรัฐบาลเพราะว่าสูตรจะคล้ายๆกันใช่ไหมพ่อ
คล้ายๆกันนะ
อืมถ้าออกก็จะออกตรงๆเลย
เพราะว่าเอาสูตรไทยมาดัดแปลงเฮ็ดสูตรลาวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
สูตรไทยมาดัดแปลงเฮ็ดสูตรลาวลองเบิ่งก่อนนะว่าซั่นเนาะ
ครับครับผมมาสูตรไทย
หาวิธีการ กันนะว่าซั่นเนาะ
ครับ
เฮ็ดแล้วเพิ่นปัดเข้าอีหลีบัดนี้เข้าก็เลยยาวเลยตัว
เป็น10งวดแล้วบอกพ่อ ครับ
18 17 18งวดแล้ว
อืม 17
ค่ะ
ที่ลองเฮ็ดเบิ่ง
18 งวดแล้ว ครับ
17 18งวดผิดอยู่2งวด
ครับ ถือว่าถูกมากกว่าผิดนะพ่อเนาะ
แม่นบ่บนกับล่างบ่ล่างกับบนอยู่นั่นแท้ก็มาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
แต่ว่าเฮาสิแต่ว่ามันแต่กี้มันบ่ทันมีหลักสิบเนาะหลักสิบ ล่างแม่นๆหาหลักสิบล่างแม่นๆมาจับ บ่พลาดเลยแล้ว
ครับ
ถ้าจับมั่วมันก็บ่ถือ
ครับครับผม
ต้องหาหลักสิบล่างหลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง เดินดีมาจับ
ครับ แต่ที่เดินดีกว่าข้ามโขงนี่ก็คือเป็นสูตรของรัฐบาลเพราะว่าสูตรดั้งเดิมมันอ่ะเป็นของรัฐบาล
เป็นของรัฐ
ก็คือเอามาดัดแปลงทำเป็นหวยลาวข้ามโขงใช่ไหมพ่อ
เป็นตัวเล่า
อืมครับผมแต่ก็
ดัดแปลง
ใช้ได้จริงด้วยนะพ่อเนาะ
แต่ได้จริงอยู่คือถือว่าเขาดีอยู่แบบ
ครับ
สูตรนี้มันเถอะ
ครับครับพ่ออ๋อก็คือถ้ามันถูกเนี่ยมันจะถูกเหมือนรัฐบาล63คือตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นเพราะว่า10กับหน่วยลงเอาเลยเนาะ
ครับ
หลักสิบอยู่ข้างบนหลักหน่วยอยู่ข้างล่างเราก็จับลงมา
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือต้องกันไว้กันบนกันล่างไว้แค่นั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่นคูณแล้วเรียกล่างต้องคู
ครับครับผม
ณบนล่างพร้อม
ครับครับพ่อไม่ใช่แค่ของข้ามโขงนะของรัฐบาลก็ต้องกันไว้ด้วยนะพ่อเนาะ
กันไว้ด้วยครับ
ครับ ของงวดนี้พ่อทำได้6คู่มีตัวไหนบ้างพ่อ
มี15 17 25 27 35 37 35 37
ครับ
หรือว่า FC สิไปจับเอาเองก็ได้เพราะว่า ให้ 10หน่วยไปจับเอาเองก็ได้ที่นอกเหนือจากที่พ่อจับให้นะ
อ๋อ ครับครับพ่อ10หน่วยเป็นเลข8ตัวเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
10หน่วย ที่เพิ่นอยากจับเอาเอง จับเอาเลยจับเอาเอง
มีเลขทั้งหมดกี่ตัวพ่อตัวที่จะพ่อจะให้จับเอาเอง
หลักสิบมันมีอยู่7ตัว
ครับ
เลขเรียงเลย1 2 3 4 5 6 7 เลขเรียงเลย
ครับ
บาดนี้หลักหน่วยนั่น0 2 4 5 6 7 8
ครับ
แค่นั้นหลักหน่วย
ที่พ่อจับให้ก็คือมี15 17 25 27 35แล้วก็37
แม่น
มีตัวที่ชอบเป็นพิเศษไหมพ่อ
ตัวชอบเป็นพิเศษนั่นก็มัก มัก37เนี่ย
ชอบ37ตัวเดียวป่ะพ่อ
37 37กับ25ตักสองตัว
37กับ25ตัวที่พ่อชอบส่วนตัวนะพ่อเนาะ
แม่น27กับ25 37กับ25
ครับครับผมอันนี้เป็นเลข ข้ามโขง
ข้ามโค้ง
นะครับ ให้ท่านผู้ชมมาไปพิจารณาไปเผื่อได้ค่าผลประตูนะพ่อเนาะ
<laughs> ตอนนั้นตัว
ครับ อืม
ลางคนผิดหวังจากไทยผิดหวังจากไทยก็ ไปลาว
อยากแก้มือนะพ่อเนาะ ก็คือตอนลงคลิปคุณพ่อไปรอบก่อน FC คอมเมนต์กันมาหลายท่านเหมือนกันเนาะบอกให้ตามข้ามโขงให้หน่อยนะครับ ก็เลยวันนี้ตามให้แอดมินตามให้ FC พอดีเลยจะได้ไม่มาเสียเที่ยวเหมือนกับมาแสดงความดีใจกับคุณพ่อด้วยที่เลขคุณพ่อนี่ถูกตรงๆนะครับ
ลองเบิ่ง ค่ามันมาอีกงวดนี้ก็มีเลขนี่นะหกหางนี่ล่ะ มันก็บ่ได้กลับดอก เพราะว่าเฮา10หน่วยอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็ลางคนก็บอกเพิ่นนี่ดอกก็บ่แน่นอนก็กลับเอาก็ดีว่าซั่นดอกถ้าบ่แน่ใจว่าซั่นดอก
ครับครับผม
ถ้าไปเฮาไปกลับมันก็หลายโตอีกว่าซั่นดอกเปลืองเงินไปอีกว่าซั่นดอก
ครับ ของเลขตามประเทศข้ามโขงนี่ต้องการไว้ทั้งบนทั้งล่างทั้ง6ตัวเลยไหมพ่อ
เอ๊ะก็คูณบนล่างแล้วเนาะ มันต้องซื้อแบบนั้นจังสิได้
ครับ
ถ้าเฮาไปเอาตั้งแต่บนเกิดมันออกล่างก็บ่ได้
ครับครับผม เนาะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็ของรัฐบาลไทยให้กดรอไว้ก่อนใช่ไหมพ่อ
เท่านั้นตัว
ครับ
เลขเฮาก็ออกเนาะ
<laughs>
<laughs>
ครับครับผมเดี๋ยวให้คุณพ่อคำนวณดีๆก่อน่
วาท่านได้คำนวณเลย
ค่ะ
ครับ
เผื่อฝันดีนำเนาะ
คำนวณเสร็จ อืมครับครับผม
เมื่อคืนนี้ครับ เพิ่นถามเนาะ FC โทรถามมาฝันดีบ่พ่อฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้เนาะฝันว่าเขาเอาข้าวปุ้นมาให้โอ้จานบักใหญ่กินจนว่าซั่นดอก
อืมค่ะ
อืมครับ
ก่อนสิเข้าอยู่นะข้าวปุ้นข้าวหนมจีนนี่ว่าซั่นดอก
ครับ ว่า
เข้าอีหลีเนาะค่ะ
เออ ครับ
63ตรงๆ
พอดีมาพอดีอยู่
ครับแต่เดิมทีคุณพ่อฝันเห็นข้าวทีไรมีแต่เลขเข้าตลอดนะพ่อแล้วแต่ก่อน ครับสงสัยจะกลับมาเดินดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะพ่อเนาะ
เดินดีอยู่ส่วนนี้
ก็อย่าลืม ครับครับผม
ก็ขอภาวนาเดินไปพุ่นละเหมือนเกือบที่เดินมา
ครับ
ปี68เบิดปีเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปี68เบิดปีเลย
ครับครับผมก็
ปี 69ก็ขอให้ไปพุ่นเนาะ
ครับขอให้ไปสัก10-20งวดนะพ่อเนาะ อืมนะครับก็อย่าลืมช่วยค่าสมุดค่าปากกาคุณพ่อด้วยจะได้มีหนังสือคำนวณให้กับท่านผู้ชมเนาะ คำนวณเลขให้กับ FC นะครับหรือว่าอยากจะเรียนสูตรก็ได้นะครับคุณพ่อไม่ห่วงนะคุณพ่อเนาะสูตรตัวนี้
บ่ห่วงดอก แบ่งปันไป
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า จั่งใดล่ะเฮา ก็คือแบ่งปันกันน่ะไป
ครับครับผม
พอ ใส่สมองเล่นๆไปผู้มักวันเถาะผู้บ่มักก็ถ้าเบิ่งทางช่องเอาก็ได้
ครับ ดูเป็นแนวทางก็ได้นะพ่อเนาะ
<laughs> แม่น
ชอบก็จัดไม่ชอบก็ไม่ว่ากันก็กดผ่านไป นะครับแต่ส่วนใหญ่คนที่เคยตามแนวทางพ่อจะรู้อยู่ว่าเลขพ่อนี่แม่นอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวเอาไว้มาตามเลขรัฐบาลไทยนะพ่อเนาะ
วันนี้
ไปนะครับ
รัฐบาลไทยครับวันที่หยังวันที่1เมื่อวานนี้ต่อไปนี่
ค่ะ
ครับวันที่1เรียกออกวันที่1ไปโอเคเนาะนะครับขอบคุณคุณพ่อนะครับขอบคุณครับพ่อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮงๆปังๆประมาณ 2 ทุ่มกว่า
ครับ ครับแคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางของคุณพ่อนะครับเลขข้ามโค้งก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับคุณพ่อชอบส่วนตัวก็มี37แล้วก็25นะครับผมเสนอไว้เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ